And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดูซีซั่น สองร้อยยี่สิบ ครับฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างคุณบีมครับพบกับคุณป่านนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านมาจากคลับเดียวกันซะด้วยครับ แต่ว่าวันนี้ต้องมีเพียงแค่หนึ่งท่านที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศครับไปดูกันเลยครับ
ดีครับ ชื่อป่านนะครับจากขับ JAAB อีสปอร์ตครับผม
ครับ ผมบีมธีรพัฒน์ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ผลงานใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับ คุณบีมเนี่ยลงแข่งมาตั้งแต่ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เป็นการลงแข่งครั้งที่ เก้า นะครับ แต่ก็เป็นครั้งที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับ มาถึงรอบรองชนะเลิศ เช่นเดียวกับคุณป่านนะครับ นี่ลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกเลยนะครับ มาถึงรอบรองชนะเลิศเช่นกันนะครับ มาดู line up นะฮะฝั่งของคุณป่านนะครับ สี่ สอง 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 long ball counter นะครับ ประตูเป็นโอลิเวอร์คานครับ คู่เซนเตอร์เป็นแฟรงค์ไลการ์ดกับอเล็กซานโดเนสตาแบ็กซ้ายอเล็กซานโดคอสตาคูตาแบ็กขวาเบนไวท์ครับ มิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่ากับโลธามาติอุสนะครับ กลางรุกนะครับก็เป็นลุดกุลิตกับเลโอเนลเมสซี่ครับ คู่หน้านะครับก็เป็นคาวไฮลูมินิเก้กับมาโกฟานบาเทน เรียกได้ว่า สามฐานเสือเนี่ยมาครบจัดเต็มเลยนะครับส่วนทางด้านคุณบีมครับผม สี่ สอง หนึ่ง สาม long ball counter นะครับ ประตูเป็นชูริจิ ดอนนารุมานะครับ คู่เซนเตอร์ อันโตนิโอโรดริเกอร์กับเปาโลมาลดินีนะครับ แบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสครับ แบ็กขวาลิลิยงตูลาม มิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่าครับ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวกลางคาเลนซีดอฟนะครับ ปีกด้านซ้ายนะครับ ยืนแบบมีปีกคนเดียวเลยนะครับผมวีนิซิจูเนียร์โชไทม์ครับ แล้วเลีโอเนลเมสซี่ยืนเป็นกลางรุกนะครับ ซี เอฟ สองคนนะครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้กับคาวไฮลูมินิเก้นะครับแหมยืนแปลกๆนิดนึงนะมีปีกฝั่งเดียวนะครับก่อนอื่นนะครับทุกคนปกติแล้วในคลิปการแข่งขัน บี ซี แอลแบบนี้เนี่ยเวลา
Hola y bienvenidos todos.
ผมให้เสียงผมพาก
El panorama se está poniendo muy bien.
เนี่ยก็จะ ให้เต็มร้อยเนาะพลังงาน
El apoyo de ambas aficiones es absoluto.
ล้นเหลือนะครับ แต่ ว่า ก็อย่างที่หลายคนรู้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ผมป่วยอยู่นะยังไม่ได้หายดีนะครับ เพราะ ฉะนั้นพลังงาน
Bueno, la preparación previa al partido ha sido fantástica.
อาจจะ ลดลงไปค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ
Ahora el problema es que el encuentro siga por ese mismo camino.
ผมให้เสียงไว้เต็มที่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะ เกมเริ่มแล้วนะครับ คุณป่านเคลียร์ก่อนนะฮะบุกจากซ้ายไปขวานะ ครับมากับชุด
Como pueden ver, ya comenzamos aquí.
สีสันสดใสโมเดลของการท่าเรือนะครับ ส่วน ฝั่งคุณบีมนะฮะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ
La tiene Messi.
มากับชุดสีขาวโมเดลของเอ
Se va con todo.
ซี มิลานเฮ้ยเฮ้ยบังแล้วเข้าไปเลยโอ้โห
¡Impactó el balón! ¡Gol!
เมสซี่ครับบังเวล่ามิดเลยเลยจะเชื่อ
¡Gol! Y el público grita enloquecido en la tribuna.
โอ้
¡Qué golazo!
เหลี่ยมนี่คือสำคัญจริงๆ ครับเกมนี้เราดูอีกทีหนึ่งนะครับ
¡Y ya empezó! Ese era el inicio que tanto él como su equipo buscaban.
แม่มันยึกยักยึกยักหรือ ยังไงหรือว่าฝั่งของคุณบีมไม่ได้กดแย่งหรือกดแย่งไม่ตรงจังหวะหรือ
Hay que admirar la habilidad de los jugadores que pueden hacer esto.
ยังไงนะครับ หรือว่าเหลี่ยม มันประคองบอลไม่ดี
Eso va a abrir el juego desde mucho antes de lo esperado.
เข้าไปปะทะบอลไม่ดีครับดูครับ ไปปั๊มมาได้
La presión le hacen los marcados.
แล้วไป เหมือนจะไปวิ่งชนกันเองครับ
No hay duda de que le estaban haciendo un marcaje muy efectivo.
มาลดินี่นะครับไปจิ้มบอลมาได้แล้วจังหวะ แรกอะ
Hizo bien en zafarse de ahí,
แล้วเวียร่าวิ่งสวนลงมาพอดีนะ
porque las probabilidades parecían definitivamente en su contra.
ครับ ไปชนกับมาล ดินี่เสียบอลให้เมสซี่ไปดูฮะ โอ้เป็นใครก็หงุดหงิดครับใครก็หัวเสียแล้วคุณบีมก็พยายามจิ้มทั้งเบียดซ้ายเบียดขวานะครับแต่ก็เอาบอลกลับคืนมาไม่ได้ครับสู้ความแข็งแกร่งของเมสซี่ไม่ไหวนี่เป็นเมสซี่ big time ปี สองพันสิบห้า นะ ครับอ่ะ
Ya tenemos a un equipo al frente.
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคุณป่านขึ้นนำไป ก่อนนะครับผมจากเลียว
Definitivamente no me lo esperaba. Yo creía que iban a ser más cautelosos, pero hay tiempo de sobra para que se reagrupen y vayan adelante.
เนเมสซี่ครับ ตั้งแต่ ช่วงต้นเกมเลย นะครับ ถ้า ใครควบคุม สติไม่อยู่นี่ก็ต้องมองว่า
Y ahora la tiene Messi.
โอ้โหเรา ยังไงนะเกมไม่เข้าข้างและ เอ ไอ ไม่เข้าข้างบางอะไรบ้างนะครับต้องต้องเรียกสติตัวเองกลับคืนมานะครับผมมันเป็นแค่จุด เริ่มต้นนะ
Eso es estar alerta.
เกมเพิ่งเริ่มแข่งนะครับยังมีเวลาแก้ตัวอีกเยอะนะครับเพราะ ฉะนั้นเสียแล้วเสียไปครับแต่ตอนนี้บอลของคุณป่านยังได้บุกต่อครับมาติอุสให้ข้างในครับเวียร่าเบิ้ลไปยัดอีกทีนึงไม่ถึง
Van Basten. Gullit. Mateus. Patrick Vieira.
อ่าแล้วครับคุณบีมจะทำเกมขึ้นมาบ้างครับบอลถึงลูมินิเก้พลิกซ้ายพลิกขวานี่เนสตาโอ้โหแต่โดนมาติ
Messi.
อุส
Van Basten.
วิ่งย้อนมาช่วยเนี่ยจังหวะวิ่งย้อนมามันจะกลายเป็นดีก็กลายเป็นดีนะเออจังหวะพวกกองกลางตัวรับเนี่ยวิ่งย้อนลง
Messi.
มาบางที
Se la consiguió arrancar de los pies.
เข้าไปช่วยสกัดบอลได้นะครับแต่บางทีมันก็วิ่งไปชนพวกเดียวกันเองเหมือนกับจังหวะเวียร่าเมื่อกี้นี้นะครับเนาะมันก็สองสองดาบสองคมนะอ่ะเมสซี่มาอีกแล้วครับซ้ายลูกนี้เกือบจะได้
Pase al hueco. Qué gran oportunidad tuvieron en un muy buen pase.
แต่ผมจะตะโกนมากเลยเสียงหาย
Por su forma de intervenir,
เดี๋ยวไม่ไม่ดีต่อสุขภาพครับ
el querer hacer algo así le abre muchas posibilidades a todos los jugadores detrás suyo.
<laughs> ต้อง เตือนสติตัวเองนิดนึงครับมา พอทำคลิปบี ซี แอล แล้วบางทีมันก็ต้องหักห้ามใจนิดนึงในการใช้เสียงนะครับ <coughs> เกือบจะได้ลูกที่สองครับลูกยิงของเมสซี่เมสซี่ร่างนี้เนี่ย สองพันสิบห้า จุดเด่นอยู่ที่เรื่องของการยิงแรงนะครับมันจะไม่ใช่ร่างร่างทีมชาตินะร่างทีมชาติที่อยู่ในแพ็คเดียวกันเนี่ยจะเป็นร่างแข็งแกร่งนะครับเอาวันนั้นโคตรแข็ง แต่ไม่ใช่นะครับจะเห็นว่าจังหวะเบียดเมื่อกี้นี่อย่างกับร่างร่างร่างแข็งเลยนะครับไม่ใช่นะครับ
Messi tendrá su nombre en la lista de goleadores el día de hoy.
สิบห้านาทีผ่านไปครับ บอลของคุณป่านยังบุกมาต่อเนื่องครับ ออก มาทางขวาครับเบนไว้
quince minutos de la primera parte.
ไว้หมุนหนึ่งรอบครับไปที่มาติอุส ยัดไปครับเบิร์นชิงสวย มาก
Así es como resuelve un experto.
กุลิตวิ่งเติมมาสวยแล้วนะครับแต่บอลไม่ผ่านตุ ลาม
Una buena oportunidad.
เอาละครับฝั่ง ของคุณบีมจะสวน
El problema es que no pudo asociarse con su compañero.
บ้างนะครับซีดอฟ
Si quieren jugar el medio campo, los pases en el disparo.
ซีดอฟโอ้ช่องมีสวยๆเลย ครับวินิซิอุสจูเนียร์ โอ้ปล่อยให้ยืนโล่งๆอย่างนั้นได้ยังไงครับดูครับ
¡Estadio se cae!
โอ้โหวิ่งนำทางไปจากปีก
El Milan pone todo parejo.
ซ้ายนะครับบอกก่อน โอ้โหนี่เป็นแผนซ้อนแผนจริงๆฮะโอ้โห
Increíble, qué manera de asociarse, un gol que desborda calidad.
โล่งๆเลยครับตัวประกบ ไม่มีเลยฮะ
Sí, para mí que se trata de una jugada prefabricada.
ตาม กราฟิกตอนแรกเราเห็นวินิซิจูเนียร์เนี่ยยืนปีก ซ้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณบีมไม่ได้เปลี่ยนในช่วง
No sé si fue una cuestión de instinto o de comunicación,
วินาทีสุดท้าย
pero no pudo haber recibido un pase mejor sincronizado.
ก่อน เขี่ยบอลนะฮะ หรือไม่ก็จะเป็นการกดวิ่งนำทางแบบวิ่งเฉียงนะครับผมก็จะวิ่งไป ไปอยู่ตรงนั้นได้นะครับ น่าสนใจครับอ๋อเปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนแผนฮะใช้เป็นหน้าต่ำนะครับวีนี่ยืนหน้าต่ำนะครับเมื่อกี้เห็นละ คุณป่านก็คงเอะใจอยู่เหมือนกันนะครับผมแหมตอนแรกกราฟิกเนี่ยอาจจะตั้งมาหลอกนะ <laughs> หลอกให้ ปรับ
Vuelve a comenzar el encuentro con los equipos empatados.
ปรับ เอ่อปรับนักเตะตามอะไรเงี้ยนะเออ แล้วก็ใช้
Sabíamos que podían empatar en cualquier momento y aquí nos lo demostraron.
ความคล่องมือของ คล่องนิ้วนะครับผมในการปรับ เปลี่ยนแผนด้วยความ รวดเร็ว
Vamos a la mitad del primer tiempo y los dos equipos se
โอ้โหแต่ได้ผล ด้วยครับอ่ะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับตีเสมอได้อย่างไม่ต้องรอนานครับ
Tenaces.
ฝั่งของคุณบีม
Se lanzan con todo en la contra.
แล้วก็ว่าเอ๊ะวีนี้ไปยืนแบบนั้นได้ยังไง แต่
Corta el avance en su campo y recupera muy bien el balón.
ยืนแบบ นั้นแล้วเนี่ยยืนเป็นหน้า ต่ำตัวหนึ่งเนี่ยก็ตอนนี้ได้รับความนิยมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แทงไม่ผ่านครับเดวิส
Intercepta y se queda con la pelota. Intuyó el envío y se la jugó.
ดักบอล ได้อีกแล้วครับคุณบีมมาที่ซีดอ ฟโอ้โหช่อง
Justo como lo esperaba, están jugando defensivos y contraatacando.
ช่องเปิดเหมือนกันนะช่องเปิดเหมือนกันนะครับไม้แล้วครับบัปเป้ บัปเป้โอ้โหวิ่ง แซงกันเห็นเลย
Así es, doctor. Parece que están buscando pasarla por encima.
ลูมิ นิเก้ speed
Veamos si les resulta.
speed วิ่งแซงเนสต้าเห็นเลย ครับแต่ว่า
Van a depender mucho del medio campo y cómo logran pasarse esos balones.
ยังดีที่เหลี่ยมเนส ต้ายังดีกว่าครับ เอาละครับได้บุก กลับมาอีกครั้ง
A ver si el equipo está a la altura de una ejecución tan precisa.
หนึ่งนะครับคุณปาน คู่นี้มาจากขับเดียวกันแสดงว่าอาจจะต้อง มี
Una secuencia exquisita de toques veloces.
การ แหมฝึกซ้อมหรือว่ารู้ทางกันเป็นอย่างดีบ้าง
Mbappé
แหละครับ
está siempre buscando la mínima oportunidad.
ไม่มากก็น้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเล่นทางไหนบอลแบบไหนนะครับแล้วยิ่งเป็นซีซั่นฟรีสไตล์
Gullit.
แบบนี้แล้วด้วยนะครับ
¡La recibe! ¡Atención!
ก็ต้องรู้ทางกันแล้วครับ
White.
เบนไว้ ข้างในครับเวล่า
quince minutos para que termine la primera mitad.
ประคองอยู่ครับเมสซี่มีช่องนะยิง ไกลไหมยิงไกลไหมเมสซี่วนกลับมาจ้าเอ๋ยังประคองได้อยู่ครับมาดิวซิกแซกไม่พ้นเลย
¡Atención, la tiene Messi!
ครับเอาละครับแกะออกมาได้แล้วครับคุณ
La controla Vieira.
บีมจะ
¡Qué rapidez para arrebatarle el esférico!
ขึ้นไปข้างหน้าไม่ได้แต่ก็ยังดักกลับคืนมาได้ครับซีดอฟให้เผื่อไปเยอะไปหน่อยครับ
Seedorf. Rijkaard se anticipa bien y lo consigue.
อ่ามี แฟรงค์ไลกาดยืนเป็นเซนเตอร์นะครับ
Rummenigge
ตวัดออกซ้ายไม่ถึงกุลิตครับบอลยังไม่ค่อยถึงกุลิตฝั่งนู้นเท่าไหร่นะครับมาติอุส
se anticipa a la perfección para cortar el avance.
ให้มาที่ ลูมินิเก้ลูมินิเก้
Sí, se interpuso muy bien.
บังไว้สวยในจังหวะ บังของคุณป่านี่เข้าท่าอยู่เหมือนกันนะครับผมเบนไว้เติมขึ้นมาเอ็ดคอสซิ่งไปแล้วโขกลูกนี้ฟานวัเทนไม่ถึงแล้วซ้ำอีกทีนึงอ้าว
Sucesión rápida de pases. Balón para White. ¡Lo consiguió!
นี่เพชรฆาตพายกระซิบครับบอลตกใส่เท้าแบบนี้ก็เสร็จสิครับ โอ้จังหวะแรกเนี่ยเซนเตอร์ของคุณบีมเนี่ยเหมือนจะเคลียร์แต่บอลมันไม่ลอยไปไหนครับ
¡Recuperan la ventaja!
อ่าแล้วบอลตกใส่พื้นตรง นั้นนี่ปฏิกิริยาสัญชาตญาณเพชรฆาตเลยแล้วอยู่แล้วครับพวกกอง
¡Qué gol tan magistral! Digno de un genio. ¿Cómo se atreven a dudar de mí?
หน้าที่มีค่าเกม รุกสูงๆนะ
Es más o menos lo que les está diciendo a sus compañeros de equipo.
ค่าจบสกอร์ สูงๆนะครับ โอ้โห เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับเบนไวท์เติมขึ้นมาครับเปิดเอ็ดคอสซิ่งบรรจงเข้าไปเคลียร์ได้แล้วแท้ครับตัวที่ขึ้นสู้นี่จะเป็นรูเบนดีอาร์สนะครับ คือตามกราฟิกตอนแรกเราอาจจะเห็น ใช้นักเตะอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็แผนอีกชุดหนึ่งนะครับแต่ พอเริ่มเคลียร์จริงๆเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแผนนะครับแต่ว่าผ่านประเทศลูกนี้สุดจริงๆครับปฏิกิริยาความรวดเร็วนี่คือรอซ้ำรอจังหวะยิงนี่ได้ตลอดทุกเมื่อทุกเวลาครับ
Marcaron el ansiado gol necesario para ponerse en ventaja.
สมกับฉายาเพชฌฆาตพายกระซิบ จงไปอยู่ตรงนี้ เหมือนมีผีพายมากระซิบนะครับว่าอยู่ตรง
Y se le concede un tiro libre.
ไหนแล้วบอลจะมาหาอ้าวได้ฟาวครับฟรีคิกระยะนี้คุณบีมจะได้แก้ตัวบ้างแล้วครับ แต่ระยะเนี่ยไกลไปหรือเปล่า
Está un poquitín lejos, pero uno nunca sabe.
หรือจะเล่นลูกสูตรไหมเท้าซ้ายของเมสซี่ปั่นลูกนี้ติดกำแพงครับผมบอลลอยๆไม่ไปไหนอีกแล้วบอลแบบนี้น่ากลัวครับ
Hay que intentarlo. Por ahí sale algo bueno. No había de otra, o le pegaba o no le pegaba.
จะไปไกลก็ไม่ไกล ครับ เกมรับมันน่ากลัว แต่ก็ยังเก็บบอลได้บุกต่อครับคุณบีมจ่ายไม่ดีฉลับแบบนี้ต้องระวังแล้วครับแทง
Durán lo tenía en la mira y ahí está.
ไม่หลุดครับกุลิต กุลิตยังไม่ค่อยมีโอกาสได้หลุดเลยนะครับผมซีดอฟยัดไปครับชิงวันทูซีด
Ojo con Seedorf.
อฟคืนที่เอ็มบัปเป้เอาแล้วบัปเป้ยิงลูกนี้ติดชไมเคิลเอ้ยติดไขโอ
Envío profundo a la carrera. ¡Le pega!
ลิเวอร์คาน
Parece que no estaba de humor para
เห็นหัวต้องทองด้วยว่าชไมเคิลครับเอาแล้วครับได้สวนมาแล้วครับคุณป่านกูลิตฝากไว้ที่ฟันบัตเทนหมุนแล้วครับผมโอ้ยซ้ายมีกูลิตแต่จ่ายไม่ได้ครับโดนบังอยู่มาทิอุสมาทิอุสให้กูลิตเบิ้ลเข้าในแล้วฟันบัตเทนบัง
Van Basten. Atención con esta. Mateus. Van Basten.
โดนแซะสองคนสามคนแต่จ่ายไม่ดีครับดิอาสทดสองนาทีครับครึ่งแรกเพสุดท้ายเป็นของคุณป่านและ double touch ไม่
Esto sí que es mucha presión. ¡Qué buen balón!
touch แล้วครับ มาเวียล่าครับมาช่วย วินาทีสุดท้าย
Y aquí se terminan los primeros cuarenta y cinco minutos.
ครับก่อนที่จะยิงโดนยิง มาไม่งั้นอาจจะมี ลูกสามครับ
Bueno, ha sido un partido de fútbol muy entretenido con tres goles anotados.
หกสิบหก ต่อ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับครองบอล มากกว่าอย่างเห็นได้
Ambos equipos cumpliendo con la parte de astucia y entrega que les corresponde en un medio tiempo muy parejo,
ชัดเจนนะครับฝั่ง ของคุณป่านมีโอกาส ยิงเท่ากันนะครับสามครั้งเท่า กันนะครับผมแต่ว่าคุณบีมนี่ ยิงเข้ากรอบไปสามครั้งเลยนะครับได้มาหนึ่งประตูครับสกอร์ก็ยังไม่ขาดนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะ
al menos en cuanto al marcador. El encuentro está a la altura de su reputación respecto a emociones y desempeño.
ครับ ยังดูสูสีอยู่นะครับยังสู้กันได้อยู่
Reanudamos en quince minutos.
นี่ฮะ line up ที่แท้จริงนะครับผมก็
El partido se mantiene en una situación delicada.
เป็น ลูเบดิอัสนะครับยืนคู่กับเปาโลมารินี่นะครับเซนเตอร์
Si nos basamos en los primeros cuarenta y cinco minutos,
มีขยับอีกแล้วมีขยับอีก แล้วแน่แน่
entonces podemos esperar una o dos sorpresas más, que sería lo más apropiado.
แน่ แน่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  ก็ต้องแก้เกมกันไปนะครับคืออาจจะรู้ว่า เออเพื่อนเรา
Luego de cuarenta y cinco minutos, el marcador nos indica dos por uno.
นี่ ขับเดียวกันนี่ มันจะยังไงยังไงเล่นแบบไหนสไตล์ไหนนะครับผมต้องปิดตรงไหนต้องเจาะตรงไหนอะไรยังไงนะเออ ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่น้องในสงครามนะ <laughs> แต่ทั้งคู่แน่นอนครับยังไม่เคยได้แชมป์มาก่อนนะครับหมายความว่า
Y comienza el complemento.
เข้าไปเนี่ยก็จะลุ้นแชมป์สมัยแรกเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะฝั่งของ
Bueno, al menos se apreció la idea.
คุณบีมนี่คือเอ่อลงแข่ง
Eso mitiga ligeramente el sentimiento de culpa.
บีซี แอล ครั้งแรกนะ เอ้ยคุณ ป่านนะคุณป่านลงแข่ง
La idea no era nada mala, señor Martinoli.
บีซี แอล ครั้งแรกนะครับผม
Pase filtrado cerca del área.
ก็ เข้ามารอบรองนี้ถ้าเกิด
A final de cuentas quedó corto.
ว่าเข้าไปชิงแล้วได้แชมป์นี่คือลงแข่งซีซั่นแรกแล้วก็ได้แชมป์เลยนี่คือเป็นอะไรที่หาดูไม่ง่ายนะครับทุกคนนานๆจะเกิด
Messi.
ขึ้นทีนะครับ
Pase al hueco. El balón le llega.
เอาละครับพลิกสวยแล้วครับลูมินิเก้ถึงหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับรูปเกมจะเป็นยังไงต่อไป
Seedorf. Pase filtrado.
จ่ายออกไปทางซ้ายครับเอ็มบัปเป้คืนมาที่ซีดอฟให้ข้างในดีกว่าครับปาตินี่ลงมาใหม่นะครับ
Platini. Buena anticipación.
แต่จ่ายพลาด เลยครับปาตินี่
Deben aprovechar al máximo este robo de balón.
บอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณปาน กุลิตออกขวาสุดเลยครับเบนไว้
Gullit. White es muy habilidoso y todos conocemos sus pases precisos.
ไว้หาเพื่อนนิดนึงครับไม่ถึงเมสซี่เบาไปนิดนึงครับซีดอฟดักได้เอาแล้วครับแล้วเบนไว้หลุดตำแหน่งไปครับ รอบอลนิดนึงครับเสียจังหวะไปช้าไปหน่อยนึงแต่ก็ยังไปต่อได้ครับบัปเป้ตบเข้าในแล้ว
¡Ojo con Mbappé!
ซีดอฟเอาแล้วครับปาตินี่ให้มาที่เมสซี่แล้วมันทันซัดลูกซ้าย
¡Qué buena bola! Y ahora ¡disparo!
ติดก้นครับ <laughs> ยัง ไม่ได้บอลยังเข้าทางครับฝั่งของคุณบีมาต่อจ่ายตวัดอีกทีนึงทำชิ่งไปแม่นๆไม่ถึงฮะคอสซากุต้าหุบมาช่วยได้
¿Qué fue eso? ¿A dónde la pasó? Nesta.
สวย
Van Basten
เอาละครับบอลฝั่งของ
está siendo acosado, incluso manipulado en ocasiones.
คุณป่านมาแล้ว ยังไงฟานบาเทนรอจังหวะพลิกอยู่ต้องรอจังหวะพลิกเลยครับ
Acá, doctor.
บัง แล้วพลิกแล้วยังไงดี
Este es como usted se entiende bien con este muchacho.
ให้ทางซ้ายเอาละกุลิตกุลิตหมุนไม่เข้าก็ไม่พลิกไม่เข้าก็ไม่หมุน ลูมินิเก้หมุนมาขวาแล้วซัด
Recibe el balón, atención.
ติดเมาดีนี่
Pelota hacia adelante.
เมาดีนี่นี่เราจะได้เริ่มเห็น เขา บ่อยขึ้นแล้วนะครับ
La defensa es persistente de hombre a hombre y así tenía que ser.
ในการแข่งขัน บี ซี แอลมาที่นี่ ร่างใหม่นะ ออกมาที่ลูกุลิตครับโดนปั๊มซะก่อน เอาละครับบอลของคุณ บีมจะได้สวนมาบ้างนะครับวิ
Vinicius Junior.
นิซิจูเนียครับ
Linda pelota que bien lo vio.
ให้ตามช่องมาที่ปาตินี่
¡Esta es la buena!
ปาตินี่ให้ไปที่เอ็มบัปเป้
¡Mira, Mbappé!
ทัสสไตล์ลูกนี้โอ้โหซ้ายหรือขวาไม่รู้ครับแต่บอลพุ่งเลย
¡Gol!
สองประตูต่อสองครับตีเสมอได้แล้วครับจากคิเลียนเอ็มบัปเป้โอ้โหนี่แผนนี้อันตรายจริงๆครับปาตินี่รู้สึกว่าจะลงมายืนเป็นหน้าต่ำหรือเปล่านะครับแล้วก็ให้วินนี่เนี่ยขยับมาเป็นปีกหรือเปล่า
¡Mbappé hizo una locura!
นะฮะแต่ต้องดูการ ยืนอีกทีนึงนะครับผม
Lo han hecho de nuevo, ya empataron.
ว่ายืนยังไงแต่ว่าจังหวะนี้ได้ผล ครับ
Así es como todos quieren ver jugar a su equipo, sin miedo, buscando el resultado a pesar de la adversidad.
แล้ว เป็นตัวเปิด สกอร์อย่างคิเลียนเอ็ม บัปเป้ครับ มันทัสบอลไม่ลั่น
No se les puede pedir más.
แบบนี้ก็เสร็จเลยฮะ มาหมดจด ครับ
Y con los zagueros tan lejos tuvo todo el tiempo del mundo.
แผนการอัน แยบยล ฮะดึง ออกไปหนึ่ง ตัวนะไม่มีตัว
Este es uno de los futbolistas que no pueden dejar solo dentro del área.
เซนเตอร์ดึงโดนดึง ออกไปนะ ครับแฟรงค์ไลกาดโดนดึงออกไป นะครับ
Sencillamente tiene un grandísimo porcentaje de definición.
อ่าเหลือเนสตาตัวเดียวพอจะสวิสตัวกลับมาก็ไม่ทันครับ ดูฮะลูกนี้ครับปาตินี่ให้ที่เอ็มบัปเป้นี่แฟรงค์ไลกาดวิ่งไปตามปาตินี่นะครับพอจะกลับมาตรงนี้ไม่ทันแล้วฮะกดด้วยซ้ายครับเอ็มบัปเป้แต่บรรทัดนิดนึงด้วย เอาละครับสองประตูต่อสองครับคุณบีมกลับสู่เกมนะครับ
Y volvieron a empatar, señores.
หกสิบสี่นาทีฮะ ครึ่งแรกนี่ ครองบอลน้อยกว่านะ
Había buenas posibilidades de que empataran y estos tipos no dudaron ante la portería rival.
ครับแต่โอกาสยิงพอๆกัน แต่ครึ่งหลังตอน นี้ตีเสมอได้ แล้วอ้าวแต่โดนดักอีกแล้วครับคุณปาน
Busca el hueco.
อย่าแผ่วนะแผ่วครึ่งหลังไม่ได้นะครับ
Pase hacia adelante.
<laughs> ต้องตึงให้ตลอดเก้าสิบนาทีรวม ท่วมช่วงทดเจ็บด้วยนะครับ
Patrick Vieira.
ไม่ได้เก้าสิบนาทีแล้วทดเวลาไม่ เอาแล้ว
Este jugador no necesita presentación.
เอาละบอลของคุณบีมมาอีกแล้ว ครับซีดอฟซีดอฟโอ้โหแบ็คหลุดอีกแล้วครับแบ็คหายอีกแล้วเอายังไงดีบัปเป้ไปเองเนสตาต้องมาซ้อนเนส
Es un ícono. Filtra el balón. ¡Ahí se va! ¡Qué habilidad!
ตาให้ที่ซีดอฟซีดอฟยัง
¿Este muchacho de dónde salió?
ไงแล้วเบนไว้ลงมาช่วยพอดีโอ้โหลงไม่ลืมหลังเลยอะ
Cortó el balón.
<laughs> ลงลืมหลัง
¡Atención con esta! ¡Metió el disparo!
ยังมาตัวจิ้มลูกนี้เข้าไปเลยโอ้โห
¡Doctor! ¡Qué golazo!
เคลียร์ไม่ขาดครับโดนลูกที่สามไปครับจากมิเชลปาตินี่ เคลียร์ไปข้างหน้าไม่พ้นครับ
¡Del Milan!
หิวน้ำทันทีครับโอลิเวอร์คาน
Nunca dejaron de ir al frente. Se lo tienen bien merecido.
ทำเป็นโอนาน่าไปได้ หิวน้ำ โอ้โหเคลียร์ไม่ขาดครับจุด เริ่มต้นเนี่ยจะมาจากตำแหน่งที่
Una jugada organizada, la anticipación perfecta y la finalización pulcra y magistral.
โดนจู่โจมทางแบ็คขวานะครับเบนไวท์เติมขึ้น ไปนะครับแล้วเซนเตอร์เนี่ยอ
Una jugada muy inteligente, muy bien pensada.
ย่างเลสตาก็ต้องไปซ้อนนะ
Sabía exactamente en dónde tenía que ubicarse para el toque final.
พอแบ็คหลุดเนี่ยก็ต้องไปซ้อนนะครับ แต่มันก็ต้อง เปิดเกมรุกเข้าใส่เลยนะครับแบ็คแบ็คตัวบุกมันก็ต้องบุกเลยนะ ดูครับยิงแบบ ข้างเท้าด้านนอกนะครับแต่ยิงไปได้ยังไงไม่รู้ลอดแข้งลอดขาเมื่อกี้นี่ ไปจริงๆชีวิตจริงต้องไปโดนนักแข้งนะเตะบอลกระดอนโดนนักแข้งไอทีที่จะกระดอนนี้ก็ไม่กระดอนนะบอลนะนะ บางทีกระดอนนี้กระดอนเป็นลูกปิงปองเชีย <laughs> แต่อย่างเมื่อกี้เนี่ยบอลมันน่าจะกระดอนนักแข้งบ้างแล้วไม่กันไม่กระดอนนะ <laughs> เออเอาละครับเอเดนอาซาลงมาครับ จากผู้ตามในครึ่งแรกนะครับตอนนี้เป็นผู้นำในครึ่งหลังแล้วนะครับ กับเวลาที่เหลืออยู่จะเปลี่ยนแท็กติกจะเปลี่ยน การเล่นอะไรยังไงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันนะฮะแต่ดูทรงแล้วทั้งสองท่านนี่ก็จะเล่นแบบเปิดนะครับผมไม่มีน่าจะไม่มีอุดแน่นอนฮะนะมันจะไม่มีการเล่นเกมรับแน่นอนครับ อ่าเราคนดูก็อยากเห็นเกมที่เปิดแลกกันนะฮะ <laughs> นี่มีขยับตำแหน่งอีกแล้วครับเดาทางกันยากจริงคู่นี้ดูฮะ ต่างคนต่างขยับนะครับ ตัวนักเตะก็มีพร้อมจริงๆนะครับซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นฟรีสไตล์ด้วยนะครับไม่ใช่ newbie นะก็คือมีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันนะครับแล้วก็เป็นคุณบีมเนี่ยแหละ ครับผมปราบคุณปอนมาได้
Es hora de meter piernas frescas y los dos equipos lo hacen.
แล้วนะครับคุณปอนธน ากรใน ซีซั่นนี้ นะครับผมในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับผมเขี่ยคุณปอนมา
Se ponen adelante. Parece que le encontraron la forma al rival y ahora se ven invencibles.
แล้ว ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องจับตามองนะครับคุณบีมนะ
Y mucho cuidado porque todavía pueden caer muchos más goles.
กลับมาได้ฮะโดนนำไปก่อน นะครับ ตอนนี้เวลายังมีครับอีกประมาณสักสิบกว่านาทีครับคุณปานจะกลับมาได้เหมือนกันหรือเปล่าครับ
Hazard.
แต่คุณจอมไม่ได้ลงแข่งนะครับซีซั่นนี้นะ
Davis.
ก็เป็นคุณ ปอนที่ลงแต่ก็ตก
Buena jugada por la banda izquierda.
รอบไปแล้วนะ ครับโดยคุณบีมนี่นะครับเอาชนะคุณปอนมาได้
A ver si logran capitalizarla.
ดูกันต่อครับ ตอนนี้บอลเป็นของคุณปานครับ
Un cuarto de hora más queda por jugar.
วางยาวๆไปข้างหน้าลูมินิเก้มงบ้าบอลเป็นของคุณบีมจ่ายไม่ได้ครับคอสตากุต้าต้องหุบมาช่วย
Bien interceptado. Rummenigge.
บอลเป็นของฝั่งคุณปานอีกครั้งหนึ่งครับตูลามปั๊มกับ
Gullit.
กูลิตครับเอาละครับฮาแลนด์ให้มาที่กูลิตตามช่องนี้หนาก็หนาเถอะแต่ตูลามก็ไม่ใช่ย่อย
Y la ganan de vuelta. Encontró al compañero.
เหมือนกันนะครับ <laughs> บังเหมือนกันนะ
Lo que deben hacer, señor Martinoli, es luchar con la evidente desesperación que tienen.
สองคนเดียวเอาไม่ อยู่ต้องต้องขนาด ขนาบข้างนะครับ
Si quieren responder, deben serenar.
จะประกบกุลิตเนี่ยอ้าวชิงวันทูสวยซะด้วยเอาละครับบัปเป้โอ้โหเกือบได้ลูกที่สี่มายังดีที่ติดเซฟโอ
¡Mbappé!
ลิเวอร์คานครับ
Se prepara para recibir la pelota. Puede haber una chance.
หลุดไปเอาดื้อๆเลยครับ สังเกตว่าทั้งสองท่านเนี่ยการเข้าบอลการเล่นเกมรับคล้ายๆกันนะครับก็คือประกบข้างสองคนเลยนะครับหนีบข้างสองคนเลยนะฮะไม่ปล่อยให้แบบ
Y se aseguró de que no pasara.
มีตัวประกบคนเดียวนะครับจังหวะหลายๆจังหวะนะครับเคลียร์ไม่ขาดเคลียร์ไม่ขาดต้องเคลียร์ให้ขาดครับไปข้างหน้าเคลียร์ไม่ถึงเพื่อนอีก
El balón va en profundidad. Puede que no tengan muchas opciones, deberán innovar para ganar el encuentro.
บอลเป็น ของฝั่งของคุณบีมได้บุกต่อเนื่องครับดีดลูกนี้ไหลกาดดักได้แต่
Veremos qué tantas opciones pueden aventar en lo que resta del partido.
โดนดักคืนครับซี ดอฟตวัดไปข้างหน้าเอายัง
No son muchas, me parece.
ไงดีเอาละครับบอลเป็นของคุณปานครับไหลไปอาซา
Hazard.
อาซาได้จี้บ้างครับแต่รู้สึกว่าจะยืนเป็นกลางรุกนะครับผมเออร์ลิงฮาแลนด์ฮาแลนด์ช่องนี้มีพื้นที่เลยครับลูมินิเก้ลูมินิเก้คือที่ฮา
Haaland. Rummenigge.
แลนด์ฮาแลนด์มี super sub ไหมวนเข้าซ้ายแล้ว
Cuidado que esta es muy buena. Qué buen robo de balón.
จะใจกว้างมากไปหน่อยครับยัง มีตูลามประกบกุลิตอยู่นะครับ
Al llegar a esta posición deben ser mucho más incisivos.
กุลิตไม่มีโอกาสอ้าวปล่อยบอลไหลครับวีนิจูเนียร์ตอนนี้ดู เหมือนว่าจะขยับไปเล่นปีกซ้ายแล้วนะครับวีนิซิจูเนียร์
Intercepta justo ese balón. Bueno, podemos decir con toda seguridad que no está contento con eso.
เหลือไป ดูเวลานี่ตอนนี้ ทดสองนาทีนะครับโอ้ โหครบครบเก้า สิบนาทีแล้วนะครับเพสุดท้ายหรือเปล่าโอกาส
El pase fue inteligentemente lanzado, fue muy bueno a profundidad.
สุดท้ายหรือเปล่าเปิดให้กุลิตอีกแล้ว
El problema es que el ofensor no se dio cuenta nunca.
ยัง ไงดีมงเช็ด ไป กลายเป็นบอล ของลูดิเกอร์ไปนะครับจังหวะสุดท้ายแล้วเข้ามือของดันโนรุมาแบบนี้ก็
El árbitro suena su silbato, ¡se acabó!
จบเกมครับเก้าสิบนาทีนะครับก็เป็นฝั่งของ
¡Qué juegazo!
คุณป่านเนี่ยขึ้น นำนะครับผมสองประตู
Impredecible hasta el último momento, con un intenso ir y venir entre ambos equipos.
ต่อหนึ่งนะฮะแต่ ว่าฝั่งของ คุณบีมเนี่ยก็ตีเสมอ แล้วก็แซ
El tipo de partido que a todos nos encanta venir a ver.
งนะครับผมยิง สองประตูรวดนะครับ ชนะเป็นสามประตู ต่อสองนะ
¿Qué piensan del partido de hoy, doctor?
ครับผมเรียกได้ว่าทำผลงาน ได้ดีในครึ่ง
El área más vulnerable fue el corazón de la defensa.
หลังนะครับนี่ ของบอลก็ยัง น้อยกว่าอยู่ในภาพรวมนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสยิง
Necesitan ser más robustos en esa zona tan importante y para mí
ไปถึงเจ็ดครั้งอ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณป่านไม่มีโอกาสยิงเพิ่มเลยนะครับ
eso les costó el partido.
ใน
Nos vamos, sus amigos.
ครึ่งหลังนะครับสถิติเท่ากันเลยนะครับกับครึ่งแรกก็คือสามครั้งเข้ากรอบสองครั้งนะครับอ่ะก็ถือว่าแมตช์นี้กดเพื่อนร่วมขับอยู่เลยนะครับผมสามประตูต่อสองครับก็อย่างที่บอกแล้วครับการแข่งขันก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับต้องมีหนึ่งท่านนะครับที่ทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับและลุ้นแชมป์สมัยแรกนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะซีซั่นนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ซีซั่น newbie freestyle นะครับผมผู้แข่งขันทุกคนในซีซั่นนี้ก็มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันด้วยโดยเฉพาะสายล่างนะครับผมคุณพีนะฮะก็เคยได้แชมป์มาแล้วเช่นกันนะครับเดี๋ยวดูว่าใครจะเข้ามาชิงกับคุณบีมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมซากี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ